ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าสาเหตุของ Honda Nova Sonic คันที่ว่าน้ำดันขึ้นหม้อน้ำนะครับอ่ามันเกิดเหตุมาจากอะไรมันรั่วตรงไหนอ่ะผมให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ดูที่ฝาสูบกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆดูออกกันไหมว่าจุดไหนเป็นจุดรั่วที่ทำให้น้ำดันขึ้นหม้อน้ำนะครับอ่าตรงนี้หลายๆท่านอาจจะดูไม่ออกแต่ผมจะชี้โพรงชี้เป้าให้ดูก็คือตรงนี้ตรงที่มันดำๆเนี่ยนับจากเสานี้นะไปถึงเสานี้รั่วทั้งหมดเลยนะนี่เห็นไหมจุดดำๆพวกนี้นะมันเล็ดลอดไปที่ช่องทางเดินของน้ำนะครับกำลังอัดมันรั่วไปที่ช่องทางเดินของน้ำทีนี้มาดูที่ฝาสูบนะนี่ฝาสูบเห็นไหมประเก็นมันแหว่งไปนะครับประเก็นมันละลายเลยเนี่ยเห็นไหมอ่าประเก็นมันละลายนะครับ นี่ก็คือต้นเหตุสาเหตุที่ทำให้อ่ามันเกิดอาการน้ำดันนั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะเอาละนะครับในคลิปนี้ก็อธิบายเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีคลิปยาวมาสรุปอาการสรุปการแก้ไขอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ